และยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้มาเป็นประธานฝ่ายไทยร่วมกับท่านเสลิมชัย กรรมสิทธิ์ ท่านรองนายกรัฐมนตรี และแห่งสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว ในพิธี เท คอนกรีตเชื่อมสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ 5 เชื่อมระหว่างจังหวัดบึงกาฬและแขวงบอลิคำไซในวันนี้ สะพานแห่งนี้นับเป็นสัญลักษณ์แห่งความร่วมมือและมิตรภาพอันแน่นแฟ้น ระหว่างสองประเทศ และเป็นก้าวสำคัญของการพัฒนาเศรษฐกิจสังคม และความมั่นคงร่วมกัน สะพานแห่งนี้ ยังเป็นส่วนหนึ่งภายใต้ยุทธศาสตร์และแผนการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน ด้านคมนาคมขนส่งของไทย ด้วยเป้าหมายในการสร้างรากฐาน ความมั่นคงทางเศรษฐกิจ สังคม ความปลอดภัยในการเดินทาง มุ่งเน้นการเชื่อมโยงและความสะดวกคล่องตัวในการขนส่งกับประเทศเพื่อนบ้านไปสู่ ศูนย์กลางของภูมิภาคอย่างไร้รอยต่อ โครงการนี้ยังสอดคล้อง รับกับกรอบความร่วมมือในระดับอนุภาคได้แก่กรอบความร่วมมือทางเศรษฐกิจ ในอนุภาคแม่น้ำโขงและยุทธศาสตร์ความร่วมมือทางเศรษฐกิจอิรวดีเจ้าพระยาแม่น้ำโขง ซึ่งไม่เพียงพัฒนาโครงข่ายถนนหากยังยกระดับโลจิสติกส์ให้ทันสมัยและมีประสิทธิภาพ โดยเฉพาะในบริบทที่มูลค่าการค้า ชายแดนไทยลาว ปัจจุบันมีมูลค่ามากกว่า 28,000 ล้านบาท และมีศักยภาพที่จะเติบโตยิ่งขึ้น เมื่อสะพานเปิดใช้งานอย่างเป็นทางการ ซึ่งจะเชื่อมต่อไปยังเส้นทางโลจิสติกส์สำคัญ รวมทั้ง ท่าเรือน้ำลึกของเวียดนาม ราชอาณาจักรไทยและสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวมีการเชื่อมโยง ผ่านสะพานมิตรภาพข้ามแม่น้ำโขงขนาดใหญ่แห่งแรก เชื่อมระหว่างจังหวัดหนองคายและนครหลวงเวียงจันทน์ ในปีพุทธศักราช 2537 ต่อมาที่มุกดาหารและแขวงสวรรณเขต นครพนมและแขวงพระคำม่วนและอำเภอเชียงของจังหวัดเชียงราย กับเมืองห้วยทราย ในวันนี้เรากำลังจะเชื่อมสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ 5 ผมเชื่อว่าการพัฒนาเชื่อมโยงระหว่างประเทศ ยังมีการเติบโตพัฒนามากขึ้นแบบไม่หยุดยั้ง โดยอนาคตอันใกล้มีแผนจะดำเนินโครงการ สะพานมิตรภาพแห่งที่ 6 เชื่อมระหว่างจังหวัดอุบลราชธานีกับแขวงสาละวัน ซึ่งจะช่วยเต็มเติมโครงการตามแนวระเบียงเศรษฐกิจตอนใต้ให้สมบูรณ์ยิ่งขึ้น ผมขอขอบคุณหน่วยงานทุกภาคส่วนของทั้งสองประเทศ ที่ได้ร่วมมือกันอย่างใกล้ชิด และทุ่มเทแรงกายแรงใจ เพื่อผลักดันโครงสร้างโครงการให้สำเร็จอย่างเป็นรูปธรรม